เช้านี้ก็สบายดีสวัสดีสุผู้สุคน คือเก่า ทาสีคือเก่ามื้อนี้นะ สีสวยๆจักหน่อย เก้าโมง กว่าสิได้มาไปหลายหม้องอยู่ ผู้เดียวคือเก่านี่แหละ ลูกน้องก็บ่ทันมา ไปเรื่อยๆแต่ละมื้อ บ่ายก็สิไปเตรียม หม้องทำบุญอีก มื้ออื่นทำบุญ บ่ายก็สิได้ไปเตรียม สถานที่ เฮ็ดตึก เอส เอส อันนี้มาทาสีบุญสิริ ทีละครึ่งทายาก บ่ได้ทารวดเดียวขึ้นไปสุดเลย สามสี ดำปื๊ดเลยหม่องนี้นะ ข้างตั้งหม่องตั้งถังขยะนี่ เปื้อนแฮง สามรอบแล้วสีแต่ห้าแต่ละอันนี้นะ สองรอบบ่อยากขาวบ่อยากขึ้นสี สามรอบ แห้งวาบวาบ แห้งแต่บ่แห้งสนิท แห้งบ่ แห้งบ่เสมอ ดำขึ้นมืด แห้งเป็นหย่อมๆ ลืมเอา ฟูกมาใส่ที่นอนให้เขาอีกละมื้อนี้ก็ได้ เช้านี้ บ่ายเขาเอามาใส่ ติดตามเบิ่งสิไปทางใดแด่ ผ่านไปรอบที่หนึ่ง รอให้ กำกามแห้งๆจักหน่อยให้มันเสร็จตัว ถ้าบ่แห้งยิ่งทาก็ยิ่งจางออก นี่พอแห้งๆก็เริ่มดำขึ้นมาอีก ดำๆขึ้นมาจักหน่อยแล้วก็ เริ่มแห้งแล้ว รอแห้งจักหน่อยหนึ่ง บ่แห้งดี เสร็จโตแล้วมันก็สิ เริ่มขาวขึ้น เฮิงเริ่มแห้งน้อยนึงนะ สักพักหนึ่ง เฮิงแล้วมาแล้ว ฮ้อนฮ้อนแต่ละมื้อ เมื่อวานนี้ยิ่งฮ้อนหลาย จะมาสิไหม้ แสบเบิดแขน รถคือจอดหลายแท้มื้อนี้ บ่ไปทำงานกันบ่ รอสักพักหนึ่ง ให้มันแห้งจักหน่อย เริ่มรอบที่สองบัดนี้ โอ้ยย้อยจกๆไหลจากจากจากเลย จุ่มหลายก็ได้ อืมอืมอืมนั่น มีลมมาแล้วก็สิมาฮื้อผ้ากันนะสิ พายุเข้าแบบได้แดดแจะแดดแจน มันผู้ใดทุบหยัง สั้นใด ทุบหยังอยู่ไส แดดคัก แดดอีหลีแดดอีหลีอะลอ รอบที่สองผ่านไป ตัวนี้ก็ยังดำดำจื้อ สาบปูนบ่งาม เม็ดทรายเต็มอยู่ บ่ทันแห้ง เบิ่ง อาจสิมีรอบที่สามแล้ววะ บายก็เอาไหมบายก็เอาไหม สองรอบก็พอได้อยู่ สองรอบก็พอแล้วมั้ง ดีดเส้นเก็บขอบที่มัน ตลับเม็ดก็บ่ได้เอามาบัดนี้ ทาจักรอบติ จักรอบก็ได้ลำบ่หันขาวดีเฮียนะบ่หันนั่นยังดำ ดำคือบึกอยู่ จักรอบก่อน เมียนสิ่งเมียนของก่อน ไปทางใน ไปขึงด้ายไปเตรียมงานก่อนบ่ายสามแล้ว ไปเตรียมงานทำบุญมื้ออื่น อันนี้ก็ค่อยจัดการมัน เตรียมงานมื้ออื่นใส่บาตร บ่แม่นใส่บาตร เลี้ยงพระเพล ทำบุญเลี้ยงพระเพลมื้ออื่น ไปเตรียมสถานที่ก่อน บ่มีไผซอย อยู่ผู้เดียว ซอยกับแม่บ้านหั่นละวะ สาม เตรียมสถานที่ไว้แล้ว เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วครึ่งหนึ่งมื้อเช้ามาก็จัดการใหม่อีก เก็บของออกเรียบร้อย
ถ้านิดเดียวเขาก็ไม่มาหรอกบ้านอยู่ไกล
ประมาณ ขึงผ้าเรียบร้อย เช้ามาก็ค่อยปูเสื่อปูโต๊ะ สายสิญจน์ก็ไม่หยังแล้วคือปิวแวะแวะขาดแล้วสายสิญจน์ก็ขึงแล้ว เออขาดปิวแวะแวะแล้ว โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย เอามื้ออื่นเช้าก็ว่ากันใหม่ มื้อนี้ก็ขอจบส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสบายดีสวัสดีเด้อ